สักวันหวังไว้เหมือนกันว่าจะเขียนเพลงแบบนี้ได้บ้างนะฮะ
สู้
ก็นอกจากเอ่อเพลง นิทานหิ่งห้อยแล้วมีอีกเพลงนึงที่ผมชอบมากๆเหมือนกันแต่วันนี้ไม่ได้หยิบมาร้องนะฮะ ชื่อเพลงไม้ขีดไฟกับดอกทานตะวันครับ
แถมเลย
ไม่น่าพูดเลยว่ะข้างล่างบอกร้องเลยว่ะ ไม่ได้แกะมาด้วยว่ะ ไว้รอรอบหน้านะฮะ อะไรนะ
เจ้าไม้ขีดไฟ ก้อนน้อยเดียวดาย แอบรักดอกทานตะวัน แรกแย้มยามบาน อูแสงพัน ช่างงดงามเกินจะเอ่ย เอาไว้แค่นี้ เดี๋ยวคอนหน้าไม่มีอะไรจะรอ เธอรู้ไหม ผ่านมาสิบกว่าคอนแล้วร้องไปเกือบสองร้อยเพลงแล้ว เพลงฮิตฮิตออกมาไม่ทัน
เคยคิดไว้เหมือนกันนะครับว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะเอาเพลงในอัลบั้มของ ตัวผมเองเนี่ย ขึ้นมาร้องทั้งหมดเลย ไม่มีเพลงคนอื่นเลย ถ้ามีแบบนั้นจะฟังกันปะ ดีเยี่ยม มันต้อง sound check ก่อนไงเราไม่ไม่ชัวร์ไง อะไรนะครับ โอ้ยลืมหูลืมตาบ้าง <laughs> ไม่ใช่เราร้องอะไรให้ฟังก็ฟังอย่างเดียว สบายๆนะครับวันนี้
ชุดคุณทางการ
ไม่ได้บอกทุกคนบอกผมเองเนี่ย ขึ้นคอนเสิร์ตมาหลายครั้งครับแต่ตื่นเต้นทุกครั้งเหมือนเดิมฮะ มันดีใจเมื่อคืนก็นอนไม่หลับเหมือนกัน
นับแกะ
อะไรนะ เอาจริงๆคนที่นับแกะไม่มีใครเคยนอนหลับนะ เคยเป็นไหม เคยนะเคยคิดเหมือนกันตอนเด็กๆเนี่ยมีโอกาสได้ลองนอนนับนับไปนับมามันตื่นอะ
อะไรตื่น
อะไรนะครับ เธอจะเอาอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าล่ะ ไม่ใช่เราเล่นไม่ได้เราเล่นได้นะแต่เราเกรงใจหลายๆคน
อายุเกินสิบแปดทั้งนั้น
ถ้าจะพากันดึงลงต่ำเราก็ทำได้นะ ดึง
เอาไม่เล่นต่อเหรอ
อะไรนะครับ
ไม่เล่นต่อเหรอ
เอาแค่พอดีพอดี เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีเยาวชนอยู่ ไม่มีเหรอ มึงพูดแล้วนะ จะเอางี้ใช่ป่ะ
หนูขอโทษ
โถ่เอ้ยให้เก๊กตั้งนาน สวัสดีข้างหน้านะครับ นั่งกันเรียบร้อยมาก ลืมเลยตะกี้เราพูดอะไรไปนะ อะไรตื่นใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้ นะฮะ ขอบคุณมากครับ เอา เหมือน Take Me Out เวลาโดนปิดไฟ ถ้าเป็นเราไปยืนตรงนั้นจะเสียใจไหม แบบมีคนแบบเดินมาแล้วมาปิดไฟเรา ทางนี้ถ้าเป็นทางนี้เสียใจไหมครับ ในชีวิตจริงอะถ้าไปออกรายการแบบนั้น สมมุติสมมุติไง แต่กี้เห็นปิดไฟแล้วเหมือน Take Me Out ไม่เสียใจใช่ไหม ฉันสวยฉันหามาได้เรื่อยๆใช่ไหม สุดยอดจริงๆ ดีแล้วครับ คนเราต้องมีความมั่นเบ้าในตัวเองระดับหนึ่ง
อุ้ยแรงอะ
นะฮะ
มันเบา
ถ้า
มันเบา
มันกำลังคิดอยู่ไง ถ้าถ้าสมมุติว่ามีตรงนั้นแล้วไปแล้วโดนปิดไฟจะเสียใจไหม ถ้า
เขาตาไม่ถึง
ถ้าเป็นเราเรา อ๋อเราก็ไปรอสัปดาห์หน้า
โอ้เดี๋ยว
แล้วถ้าในชีวิตจริงอะสมมุติมีคนเดินมาปิดไฟในชีวิตจริง ในชีวิตที่เราแบบ จะส่งเข้าเพลงดราม่าไม่ให้พูดดราม่าแล้วมันจะส่งยังไงวะ นี่มันเป็นอีกปัญหาหนึ่งเวลาเราร้องเพลงให้แฟนคลับฟัง คือเพลงต่อไปอ่ะ มันเป็นเพลงที่แบบต้องดราม่าไง คือบางทีเราก็อยากจะถามว่าทุกคนเคยอกหักกันไหมครับ แล้วก็ตะขิดตะขวงใจว่าบางคนก็อาจจะอกหักจากโปสเตอร์บ้าง แต่เราเชื่อแหละหลายๆคนต้องเคยมีแฟนแหละเนาะ พอบอกพอบอกอย่างเงี้ยพอบอกไม่เคยปั๊บมันไปต่อไม่ได้ไง ไม่เป็นไรเรารู้อยู่แก่ใจ
ต้องบอกว่าได้พี่ครูเดนมาพัก
แต่เผื่อบางคนมีไงบางคนเคยเจอไง
เคยก็ได้ค่ะ
เนาะ เนาะแกเนาะ บางครั้งเวลาเรามีความรักเนาะ บางทีเราอาจจะไม่ได้โดนเลือกเสมอไป อะไรที่มันแน่นอนบางทีมันก็ไม่แน่นอน ทุกคนต้องเคยเป็นทุกคนต้องเคยรู้สึกผมเชื่ออย่างนั้นตอนเด็กๆที่คิดว่าแบบเราคิดว่าคนนี้แบบ ใช่แล้วอ่ะคิดว่ามันจะเป็นความรู้สึกนี้จะอยู่กับเราต่อไปยาวๆอ่ะ แต่บางทีไม่ต้องไปถึงกับคนอื่นหรอกบางทีมากับที่ตัวเราเองอ่ะ พอมาถึงวันเนี้ยพอมองย้อนกลับไปวันนั้นอ่ะความรู้สึกมันก็ไม่เหมือนเดิมอ่ะ ไปฟังเพลงกันเลยดีกว่าผมพูดวนไปวนมามันไม่เข้าเพลงสักที